สรุปยาแก้ปวดเส้นสี่ตัวหายปวดได้จริงให้กินตามนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณเป็นสถานการณ์ปวดหลังร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับแล้วคุณรักษาโดยการกินยาแก้ปวดแต่คุณสงสัยว่าทำไมคุณกินไม่ดีขึ้นกินมาหลายทีไม่หายคุณกินไม่เพราะจริงๆแล้วคุณกินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงหรือเปล่าจากการรักษาหมอซันรักษาคนไข้มากว่า สองหมื่น เคสครับหมอซันใช้รักษาโดยการกินยาด้วยการฝังเข็มครับโดยการกินยาเนี่ยหมอซันใช้รักษากว่า สองหมื่น เคสแล้วหายปวดได้จริงโดยที่หลังเคสไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่คุณต้องกินยามันครบถูกถึงครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ผมเน้นนะว่าไม่ใช่สเตียรอยด์นะผมไม่ใช่สเตียรอยด์เพราะกินสเตียรอยด์แล้วมันมีผลข้างเคียงปริมาณมากอันที่สี่ครับสำคัญมากคือยาแก้ปวดเส้นประสาทหลายครั้งครับบอกกินยาเยอะกินยามากกินยาไม่หายแต่คุณไม่เคยกินยาให้มันครบคุณไม่กินยาก็ไม่แบบยังไงคุณก็ไม่ดีขึ้นนะสองครับให้ถูกครับคือระมัดระวังเรื่องตับเรื่องไตครับอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆอันที่สามครับคือให้ถึงครับเวลาที่คุณปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้หายไหมไม่หายสุดท้ายกินแค่นี้แต่การปวดแค่นี้สุดท้ายเวลาก็กินยาไม่ดีสุดท้ายก็ต้องไปผ่าตัดแต่คุณไม่เคยปรับยาให้อาการมันถึงเลยพอคุณไม่ถึงอาการคุณก็ไม่ดีขึ้นนี่แหละครับให้ครบให้ถูกให้ถึงหมอซันรักษาคนไข้มาเยอะมากแล้วกินยาตามนี้อาการดีขึ้นแน่นอนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยใครสนใจหมอซันช่วยพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์นี้สำหรับวันนี้ไม่อยากถามมาหาหมอซันกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสวัสดีครับ